เพื่อนอย่างนี้ผมก็เคยเจอบ่อยนะ
อ๋อ
ผม ทุกอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ฟังไง
อ๋อทำไม
แต่พอมันทำตามที่ผมบอกอะทุกอย่างมันก็เหมือนที่ผมบอกนะใช่ไหมแล้วทีนี้
อ๋อมันดี
add มาผมก็บอกว่า เธอเธออย่าไปกดความรู้สึกนะช่วงนั้นความรู้สึกมันมีให้กดแล้ว
ครับผม
ผมว่าเธออย่าไปกดความรู้สึกนะทำไมอะเออเนี่ยแล้วผมก็แบบพูดไปแบบอ้อมๆอย่างเงี้ย
รายการนี้เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป แต่ไม่เหมาะสำหรับคนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้ไม่แนะนำ สวัสดีครับมาอยู่กับผมในรายการเพื่อนใครวะ EP 5 นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณต้าโรงปูนครับสวัสดีครับคุณต้าโรงปูน
สวัสดีครับผม
เอออันนี้ผมอยากจะถามว่าฉายาคุณต้าโรงปูนนี่ได้มาได้ไงครับผม
บ้านอยู่โรงปูนครับ
อ๋ออยู่ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับอยู่ประมาณ15 ปีมั้งอยู่พักอยู่ในโรงงาน
อ๋ออยู่ในโรงงานอู้ยอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ยครับผม
นานดีครับ
อ๋อแต่นั้นอยู่ตั้งแต่เด็ก
ว่าจะเป็นเจ้าของบริษัทแล้วแต่เขายังไม่อนุญาต
อ๋อ <laughs> ไม่อนุญาตเป็นเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่แล้วครับ
อันนี้คุณต้ามีแฟนยังครับผม
มีแล้วครับ
อ๋อมีคบกันนานไหมอะ
7 ปี
อ๋อ7 ปีโอ้ย
เจ็ดเจ็ดเข้า7 ปีแล้วครับ
อ๋อเป็นอะไรที่นานมากครับแล้วเกมกี่รอบครับ
เกมประมาณ สองสามรอบเนี่ยครับ
อ๋อสองสามรอบเดี๋ยววันนี้ผมมี10คำถามนะผมอยากจะถามคุณต้าโรงปูนครับผมเกี่ยวกับชีวิตประจำวันครับผมไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวผมมาคำถามที่หนึ่งนะครับผม คุณคิดยังไงกับความรักครับผม
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับมีทั้ง ทุกข์ทั้งสุข แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างในความรัก
อืมในความรักใช่ไหมครับผมอ๋อความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับผมเดี๋ยวผมมาคำถามที่สองนะครับผมคุณคิดยังไงกับคนเจ้าชู้ครับ
ครับผม ถ้าคนเจ้าชู้เนี่ยครับถ้าคิดจะเจ้าชู้ ไม่ต้องมีแฟนดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเรามีแฟนแล้วเราเจ้าชู้อะเขาจะเสียใจ แบบนี้ครับผม
อืมแบบว่าคนรักสนุกกับเรานี้อ๋อถ้าจะไม่เจ้าชู้ก็มีแฟนเลยดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อเดี๋ยวมาคำถามที่สามครับผมคุณคิดว่าคุณมีความเจ้าชู้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
แต่ก่อนมันก็เยอะอยู่ครับพอเรามีแฟนแล้วเราก็มันก็ เบาบางลงครับ
อืมแล้วกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะได้ไหมบอกเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
50-50ครับผมแต่ถ้าแต่ก่อนมันก็เยอะประมาณ80อย่างเงี้ย
50 50 อ๋อ อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้คุณมีแฟนคุณก็50 50เหรอ
ไม่หมายถึงว่าเปรียบเทียบให้ดูความ
อ๋อแบบเที่ยวอ๋อแล้วเดี๋ยวตอนเดียว
ตอนนี้ไม่มีครับ
อ๋อ0%
ศูนย์แล้วไม่กล้าคุยกับผู้หญิงครับไม่ได้คุยนาน
คุณ อ๋อ คุณจะบอกว่าคุณเป็นคนรักเดียว100%
ใช่ใช่
อ๋อ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวผมมาคำถามที่สี่ครับผม รักสนุกกับการรักเดียวคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ
มันก็ มีข้อแตกต่างกันนะครับรักสนุกมันก็จะสนุก ไปทางอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ารักเดียวเราก็คือแบบเรายิงใจมันก็จะมีความสุขอีกแบบความสุขสองอันนี้มันแค่ต่างกันเฉยๆแต่มันมีความสุขทั้งสองครับ
อ๋ออันนี้คุณบอกได้ไหมว่ามันเป็นแบบไหนการรักสนุกอะยกตัวอย่างมาสักหนึ่งตัวอย่างก็ได้
การรักสนุกก็เหมือนหมายความว่าแบบว่าเรา ไม่จริงใจกับใครครับแบบว่ารักไปเรื่อยคุยไปเรื่อย
อ๋อ
เล่นไปเรื่อยอย่างนี้ครับ
อ๋อเนี่ยก็เคยเห็นมาในชีวิตเคยผ่านมา
ใช่ครับ ผ่านมาครับเยอะอยู่ครับ
อ๋อ จะอยู่ราวๆกี่คนได้ครับ
โอ้โหไม่อยาก
อ๋อไม่เล่าดีกว่าเดี๋ยวมีปัญหากันเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามที่ห้านะครับผมทะเลกับภูเขาคุณอยากไปที่ไหนมากที่สุดมากกว่ากันเนี่ย
พูดไม่เล่าครับ ทะเลกับภูเขาอะครับ อยากไปภูเขา
ทำไมครับผมขอเหตุผลหน่อย
มันสงบร่มรื่นเย็นสบาย เหมือนว่าเราเข้าไปเหมือนเราทุกข์เราก็เข้าไปเที่ยวภูเขามันจะเป็นแบบสงบเหมือนเข้าวัดอย่างนี้
อ๋อ เหมือนเป็น safe zone ให้เราได้เป็น safe zone ที่ดีได้อ๋อ
ใช่ครับแต่ถ้าไป ทะเลนี่โอ้โหคนเยอะวุ่นวายครับ
ร้อนด้วยราวนี้อ๋อคุณจะบอกอ๋อแบบว่าเงียบสงบ
ใช่ครับ เงียบเงียบ
คุณจะไปเอาดอ
ใช่เงียบสงบ
<laughs>
แบบลุยๆครับ
อ๋อลุยๆครับผมอ๋อใส่ลุยไม่คุยเสียเวลานะครับผมอ๋อเดี๋ยวผมมาคำถามที่หกครับผม2ต่อ
สายลุย ครับผม
1นี่คืออะไรครับ
สองหนึ่ง สองหนึ่ง พูดไม่ได้ไม่อยากพูดอะ
นะ ขอยกตัวอย่างเลยไม่ได้ครับผมสองหนึ่ง
สองหนึ่งมันหมายถึงว่าแบบว่าเรา
อ๋อ
มีอะไรกับคนนี้อยู่
อ๋อครับผม
แล้วแบบว่าเพื่อน เพื่อนเพื่อนยังไงอะเพื่อนเพื่อนเขาอยู่ข้างๆ
เพื่อนจะมา อ๋อ
แต่เขาสะกิดเราอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้แบบว่าจะเอาเพื่อนเขา
อ๋อ
เราแค่เราไม่อยากเอาอะแต่ถ้าเอามันก็เอาได้เพราะเราจับอะไรหมดแล้ว
อ๋อจำหมดแล้ว
ใช่อันนี้แต่มันเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา
อ๋อเรื่องสมมติขึ้นมาอ๋อแต่คุณสมมุติได้เนียนมากเลยนะเรื่องสมมติ
ใช่ <laughs> สมมุติสมมุติสมมุติ
อ๋อเอามันเป็นเรื่องสมมุตินะผมข้อนี้คือเรื่องสมมุติอย่าเอาไปคิดมากนะครับผมเดี๋ยวผมมาคำถามที่เจ็ดเลยนะครับผมคุณเคยมีอะไรกับเพศเดียวกันไหมครับ
ครับ ไม่มีครับแต่ก่อนเนี่ย
ไม่เคย อ่าแต่ก่อน
แต่ก่อนแบบว่าเราอะ ชอบเราเล่นผู้หญิง แบบว่าเบื่อแล้ว
อ๋อครับผม
แบบว่าคบผู้หญิงเล่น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 จนมันเบื่อครับมันถึงจุดนั้นเนี่ยมันจะมีความคิดหนึ่งแบบว่า เราคิดแบบว่าอยากเอา
อยากขออยากเปลี่ยนมากเหรอเรานี้
สาวประเภทสองอย่างนี้ ใช่ครับแต่มันแบบว่าคนต้องผ่านผู้หญิงเยอะจริงๆนะครับถึงมันจะคิดอย่างนี้ได้
อ๋อแต่มันก็มีวูบหนึ่งแล้วเคยแบบว่าอะไรมันนิดหน่อยอย่างนี้ให้อมให้อะไรไหมนิดหน่อยอ๋อ
ใช่ ไม่แต่เพื่อนผมมันมีอยู่
อ๋อ
เพื่อนผมอีกคนหนึ่ง
อ๋อมาคำถามที่แปดนะครับผมพระที่คุณศรัทธาในตอนนี้มีหลวงพ่ออะไรบ้างครับ
มี ของผมอะครับหลวงปู่หมุนนะ
อ๋อหลวงปู่หมุนอ๋อหลวงปู่หมุนที่ไหนครับผม
ตอนนี้นะ วัดบ้านจานครับ
จะอ๋อวัดบ้านจันทร์จังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมครับผมอ๋อ
ใช่ใช่ที่เราไปกันนะ
เอาทำไมถึงศรัทธาครับผมผมขอเหตุผลหน่อย
มันชอบนะแบบว่า เล่นพระมาเนี้ยเราจะรู้หรอกว่า เราอ่ะจะชอบหลวงพ่อไหน บางทีเราเล่นเยอะก็จริงครับแต่แค่เรา
อืม
ขายซื้อขายเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเงี้ยแต่มันก็จะมีอยู่องค์นึงอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราชอบเรา
อ๋อ อ๋อ
ไม่อยากขายอะไรประมาณนี้ครับ
แบบว่าศรัทธาเป็นหนึ่งเดียวในใจนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
แต่คุณอ๋อคุณก็เคยไปใช่ไหมครับผม
ไปครับไป
อ๋อเคยไปนานยังครับ
ไม่นานครับประมาณ28เนี่ย
อ๋อวันที่28ใช่ไหมอ๋อโอเคครับผมมาคำถามที่เก้านะครับผมคุณคิดสูตรผสม
เดี๋ยวผม
มาจากอะไรครับผมเอาอะไรเป็นตัวอย่าง
เอาตัวเองเนี่ยเอาความเป็นของตัวเองครับแบบว่า เรากินแต่แบบเดิมมา6-7 ปีแล้วมันเบื่อแล้วครับ
อืม
เราก็ผสมโซจูผสมเบียร์ผสม สาโทผสมอะไรผสมไปเถอะครับมัน
อ๋อคืออืม
ก็จะอร่อยคนละแบบครับผม
อ๋อแล้วคุณว่าตอนคุณผสมอะไรอร่อย
สำหรับผมนะครับผสมเบียร์
เบียร์อร่อยกว่าเหรอ
ผสมเบียร์กับ โซจู
อ๋อโซจูอร่อยกว่ามันอร่อยมันอร่อยกว่ากันยังไงครับ
โซจูก็อร่อย ใช่ครับ มันรสชาติมันเมาอ่ะ
อ๋อมันได้ความเมา
อีกอย่างหนึ่งคือลีนนอก
อ๋อลิ้นนอกอ๋อมันได้ความเมาอ๋อได้ความเมาได้
มันขึ้น
feel ได้อะไรมากกว่ากันด้วยอ๋อ
ใช่โหทีเด็ดครับ
<laughs> โอเคครับผมถามที่10นะครับผมคุณทำไมคุณไปทำยังไงครับผมให้เมียจับได้ครับ
เดี๋ยวผมมาคำเบียร์ วันนั้นผมไม่นี่ผมเขียนงานแก้งานอยู่ครับแล้วก็
อ๋อครับผม
เล่นแอปแอปหนึ่งเปิดกล้องไป ไปคุยอะตามจริงอะมันไม่มีอะไรแล้วแต่เขาว่าขอเฟซใช่ไหมแล้วทีนี้
อืม
add มาผมก็บอกว่า เธอเธอจะไปกดความรู้สึกนะช่วงนั้นความรู้สึกมันมีให้กดแล้ว
ครับผม
ว่าเธอจะไปกดความรู้สึกนะทำไมอ่ะเออเดี๋ยวแล้วผมก็แบบพูดไปแบบอ้อมๆอย่างเงี้ย
อืม
แล้ววันนั้นมาตื่นเช้าว่าเขาทักมาแล้วเขาก็ไปกดความรู้สึกแล้วก็เรียบร้อยครับ
เอากดรักให้คุณอย่างนี้แล้วคุณก็เกมอย่างนี้อ๋อแล้ว
ใช่ครับแล้วมันก็โทรคุยกันเองเลยครับ
อ๋อแล้ววันนั้นคุณทำอะไรอยู่ครับเห็นบอกคุณจดรายงานเหรอ
โอ้ จดแก้งานเรียนอยู่ครับ
อ๋อจดเยอะไหมครับ
โหเยอะ20 หน้า
20หน้าอ๋อแต่คุณก็
ผสมกับความที่เราแบบคุยมันด้วยความที่เราจด แล้วก็มันจะมีตัวกระตุ้นของเราอยู่โดยเฉพาะ
อืม มันได้ความเพลินใช่ไหมครับผมอ๋อ
ใช่ครับไม่หลับไม่นอนนะเอาเป็นว่าตัวที่แบบไม่หลับไม่นอน
อ๋อ อืมเอานี่คือว่าแบบว่าเหมือนคุณได้กำลังใจถามที่ 11ครับผมคุณคิดยังไงกับเพื่อนที่แบบว่ามีความรักและอกหักบ่อยๆครับ
ใช่ เพื่อนอย่างนี้ผมก็เคยเจอบ่อยนะผม
อ๋อ
ทุกอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ฟังไง
อ๋อทำไมครับ
แต่พอมันทำตามที่ผมบอกอะทุกอย่างมันก็เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ
อ๋อมันดีขึ้นใช่ไหมครับผมอ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าเพื่อนเนี่ย <coughs> เวลาความสุขความทุกข์เนี่ยมันอยู่เกิดขึ้นที่เราครับ
อืมครับผม
ถ้าเพื่อนมีความรักเนี่ยเราก็ปล่อยให้เพื่อนไปมีความสุขกับความรักเขาให้เต็มที่แต่วันไหนเขา
อ๋อครับผม
เสียใจหรือเศร้าเขากลับมาหาเพื่อนอ่ะเพื่อนก็ยังอยู่ที่เดิมคอยที่เป็นกำลังใจให้เสมอ
อ๋อแล้วคุณคิดยังไงกับเพื่อนเพื่อนแบบนี้ครับเพื่อนแบบนี้คิดยังไงครับมั่งว่าบอกไม่ฟังหรือว่ายังไง
ทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
อ๋อเรียนรู้ด้วยตัวเองอ๋อ
เพราะว่าตัวเราเองเราไม่อยากสอนใครอ่ะ
อ๋อเพราะ
หนึ่งก็ว่าเรายังสอนตัวเองไม่ได้ในบางเรื่องเรา
อ๋อ
ไม่อยากไปสอนเพื่อนสอนฝูง
อืมแล้วเวลาเขามาโม้ให้ฟังนี่คุณไม่รำคาญเหรอครับ
ไม่ครับมันก็เป็นความระบายของเขา
อ๋อ อ๋อระบาย
แบบว่าไประบายที่ใครไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ก็ต้องมาระบายกับเพื่อนกับฝูงครับ
เวลาพยาบาลนักศึกษานักเรียนเพื่อนร่วมงานเรานี้อ๋อ
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อมาหมดเลยอ๋อเดี๋ยวผมมาคำถามที่12ครับผมคุณคิดยังไงกับกัญชาเสรีครับผม
กัญชามันไม่เสรีมันก็ดีอยู่แล้วครับแต่ถ้าเสรีมามัน แต่ว่ามันเห็นได้ชัดนะราคาเนี่ยจากโลละหลายตังค์นะครับตอนนี้เหลือไม่เท่าไหร่แล้วและแต่ละคนมันหากันง่าย
อืม อ๋อ
เพราะว่าไม่ถูกกฎหมายดีสุดแล้วมันไม่ใช่ของร้ายแรงอะครับ
อืมแต่เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นเด็กต่ำกว่า18ก็มาดูดนะ
ดังนั้นมัน ตามจริงมันไม่เหมาะสมหรอกครับแต่เราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ไงเราเห็นเด็กพวกนี้สูบใช่ไหมเรามองย้อนกลับเราไปตอนที่อายุเท่าเขาอะเราก็ลองเหมือนกันนะ
อืมใช่ เออใช่ใช่แล้วก็
เราก็ไม่อยากไปสอนไปว่าเพราะว่าครั้งหนึ่งผมก็เคยเล่นอะไรมาหลายตัวเหมือนกัน
อ๋อก็บอกเขาไม่ได้ อ๋อตัวดูดละลาวปีโป้ละลาวนี้ครับผมไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งนั้นเลย
ใช่ใช่ครับ แต่มันไม่ดีครับยาเสพติด
อ๋อ
มันแบบว่า สูบแล้วมันเป็นไอ้นี่จริงอะมันถ้าสูบเยอะมันประสาทจริงนะ
อ๋อมันจะประสาทเสียมาก
ตอนนั้นผมเคยแบบว่าสูบแล้วเพื่อนแม่งหมาแม่งมายืนอยู่หน้าห้องแม่งบอกว่าคนมาเต็มเลย ผมก็ว่าใช่เหรอผมก็ปีนหลังคาดูชิบหายหมาไอ้เหี้ยเอ้ยผมเกือบโดดหน้าต่างแล้วอะ
อ๋อแต่เพื่อนคุณหลอน อ๋อแต่เพื่อนเพื่อนคุณหลอนนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับเขานะเออใช่ไม่เกี่ยวอะไร
ใช่ใช่มันแบบว่าหลอนแล้วอีกอย่างหนึ่งเล่นมันเล่นให้รู้แบบว่ารู้คุณรู้โทษเฉยๆเคยเห็นไหมแต่ก่อนพ่อแม่เนี่ยเขาสอนเราทุกอย่างนะ
อืม
แล้วเขาก็จะบอกว่าแบบว่า บางอย่างไม่ดีบางอย่างดีอันนี้อย่าไปลองนะลูกอันนี้อย่าไปทำแต่สิ่งเหล่านั้นน่ะตอนนั้นผมคิดว่าแบบว่า
อืม
ผมไม่เชื่อนะแบบว่าทุกอย่างอะผมต้องลองด้วยตัวเองครับ บางเรื่องที่เขาบอกมันก็จริงอย่างที่เขาพูดแต่บางเรื่องมันก็ไม่จริงอย่างที่เขาพูดเขาแค่ไม่อยากให้เราไปทำ แค่นั้นนะครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวก่อนจากครับผมผมขอหนึ่งคำคมให้คนดูหน่อยครับผม
หนึ่งคำคมเหรอครับ อย่าทำตัวไฮโซให้คนอื่นเขามองว่ารวย
ครับผม
จงทำตัวแบบว่าคนติดดินแต่มีกินทุกสถานการณ์ดีกว่าครับเพราะว่าหนึ่งอ่ะบางคนอ่ะไม่มีแต่ชอบโอ้อวดมันไม่ดีนะ
อืมครับผม
บางคนโอ้อวดก็จริงอยู่แต่บางทีอ่ะเรารู้ว่าตัวตนเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
มันเหมือนว่าหลอกตัวเอง มันไม่ดีอะครับ
อ๋อโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจบคลิปวิดีโอเท่านี้ครับผมเดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ